สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สำหรับ ผู้ติดตามและผู้ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ คลิปที่สามสำหรับเย็นนี้ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ครับผมนะฮะ ก็ผมก็จะพูดตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะฮะนะคือว่าผม ผมเป็นคนชอบนั่งพูด นั่งคิดคนเดียวนะฮะ ซึ่งถ้า ถ้าเราไม่ ไม่ได้อัปโหลดคลิปก็ ผมคิดว่ามัน เราเรียนมือถือไหนๆก็เรียนมือถืออยู่ใช่ไหม ไหนๆก็เรียนมือถืออยู่เรามาอัปโหลดคลิปวิดีโอ ดีกว่า ดีกว่ามันเสียเวลาเปล่าๆนะครับ แต่ละแต่ละเดือนแต่ละปี เราเราคิดรู้ว่ามัน เราไม่อยากให้มันเสียเวลาไป เปล่าๆนะครับนะฮะ ถ้าถ้ามันเสี่ยงเดือนเสี่ยงปีอย่างนี้เรา เราจะรู้ว่าอ๋อเราเล่นมือถือแต่ละวัน แต่ละเดือนแต่ละปีนี้ ลองคิดดูปีหนึ่งปีเสี่ยงเท่าไหร่ หนึ่งปีหมดเงินไปเท่าไหร่ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะเดือนละประมาณสองร้อยห้าสิบฮะ เดือนสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบต่อเดือนอ่ะปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือนนะ ปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือนนะครับ คนก็ลองคิดดูว่า มันเสี่ยงมันจะเสี่ยงประมาณเท่าไหร่ ไหนๆก็เราเรียนมือถืออย่าไปให้มันเสียเวลาไปจนเกินไปนะฮะ เวลาเหนื่อยก็พักผ่อนได้ เวลาเราจะทำงานก็ต้องทำงาน นะฮะทำงาน ทำงานอยากจะมี รายได้ อยากจะมีรายได้แล้วก็ ไม่อยากจะทำงานเหนื่อยใช่ไหม ทุกคนเราถ้าเราทำงานเหนื่อย เราไม่อยากจะโลเราไม่อยากจะอัปโหลดคลิปเราก็ เล่นมือถือแล้วเราอยากจะนอนพักผ่อนใช่ไหม เออในช่วงนั้นคนก็รู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะ พวกนี้กูทำงานไหวไหมวะ พวกนี้จะจะทำงานไปไปไหวไหมเนี่ย ดูสภาพแบบนี้ วันนี้เหนื่อยเหนื่อยมากเลยอย่างเงี้ย ต้องเจอนะครับแบบนี้ทุกทุกคนต้องเจอนะอ่าเวลาเราไปทำงานตากแดด อยู่กลางแจ้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ แดดร้อนงานก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับทุกคนต้องต้องทำต้องทำงานให้ได้เงินนะนะ ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้เงินอ่ะ ถูกไหม ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้เงินถ้าเรา ทำไปกินไปไม่เก็บ ยิ่งไปไกลนะครับ แบบนี้ ยิ่งเรา มัน มันทำให้เรา ยิ่งเราไม่ ไม่มีวันหยุดวันยั้งเลย ทำงานตลอดทั้งปีนะ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไป เพื่อนซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อ เพราะเราทำงานไปกินไปไง ไม่รู้จักจะ ไม่รู้จักจะเก็บเงิน ว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เขาซื้ออะไร ซื้อของอะไรได้บ้าง แต่ละเดือน แต่ละปีนะฮะ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับ ขอให้คิดดูนะ ว่ามันใช่ไหม ผมไม่ได้มาสอนนะครับเนาะ สวัสดีครับ